เพื่อนๆนะครับผมมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีประปาโอ้ไม่ต้องกลัวเรื่องเปลี่ยวเรื่องเหงาเศร้าซึมอะไร <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมาซื้อแล้วจะมาอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับผม นี่ให้ชมกันที่ตำบล ทุ่งลูกนกนะครับผมตำบลทุ่งลูกนกอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมคุณสุภาพรนะครับผม ยินดีต้อนรับด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณสมพงษ์ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ขอบคุณ มากๆเลยนะครับผมที่เขาจอเข้าใจเนาะให้กับทางจรูญศักดิ์จรัญสุข <laughs> เขาจอเข้าใจให้กับจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผมวันนี้ผมจรูญศักดิ์ขายที่ดินเนี่ยก็มาไลฟ์สดรีวิวนะครับผมให้เพื่อนๆชมกันเนาะที่แปลง138 ตารางวานะครับผม138 ตารางวา คุณ VM ใกล้อะไรครับตรงนี้คุณ VM ตรงนี้ใกล้กับวัดหนองสลา นะครับผมใกล้กับวัดหนองสลาเลยนะครับห่างถนน ใหญ่นะเส้น346นะครับผมบางเลนปทุมธานีที่จะมุ่งไปหน้ามุ่งไปพนมทวนเนี้ย1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง